สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะคะ ในวันที่ 22 นะคะ มกราคมนะคะ 2565 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดเลยนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์นะคะ 3 ใบค่ะ คนวันอาทิตย์เป็นอะไร ออกใบเดิมเหมือนเมื่อวานนี้ค่ะ ประภาคาร เป็นอะไรกันหรือเปล่าคะ มา3ดาบอีกนะคะ มา4ดาบอีกนะคะนะ ไม่ค่อยสู้ดีนะคะนะ แต่ว่าคงไม่เป็นอะไรมากสุดท้ายแล้วคุณก็คือต้องพักอะค่ะนะคะ ต้องพักผ่อน ต้องพักสักระยะหนึ่ง ต้องพักรักษาตัวรักษากายหรือรักษาใจบางคนนะคะ ถ้ามันไม่เกิดขึ้นทางร่างกายก็จะเป็นทางด้านจิตใจนะคะ อาจจะมีเหตุบางอย่างที่ <coughs> ทำให้คุณแบบบางคนแค่ตกอกตกใจนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าถึงขั้นแบบต้องเสียอกเสียใจเลยนะคะนะ บางคนถูกหลอกถูกโกงนะคะ นะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าถึงขั้นแอดมิดนะคะ หรือบางคน เป็นไส้ติ่งก็ได้นะ บางคนนะคะ ถ้าปวดท้องต้องรีบหาหมอ คือตอนนี้ถ้าสมมติว่าคุณเป็นอะไรผิดปกติในร่างกายเนี่ย รู้สึกไม่ดีต้องติดต่อแพทย์ทันทีนะคะ ต้องพบหมอทันทีนะ เพราะว่าไพ่มันออกมาอย่างเงี้ยเนี่ย เกิด ไส้ติ่งอักเสบได้นะคะ นะ ดิฉันดู3ใบนี้ถ้าเป็น คนทั่วไปนะคะ ก็ในภาวะอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไส้ติ่งอักเสบได้นะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ นะ อันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆนะ ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นไส้ติ่งอักเสบหมดนะคะ คนวันอาทิตย์นะ บางคนก็อาจจะแบบเกิดเรื่องไม่คาดฝัน ถูกหลอกถูกลวงนะคะ ถูกทำให้เสียอกเสียใจนะคะ สุดท้ายแล้วคุณต้องพักสักนิดนึงอะนะ มันไปต่อไม่ไหวก็คือต้องหยุดนะคะนะ อย่าดันทุรังนะคะ ต้องพักสักนิดนึง ขอไพ่ทักพิเศษดีกว่า นะ ไพ่ออกไม่ค่อยดีนะคะ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะ แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บด้วยนะคะ ดิฉันแบบว่าขอให้คุณผ่านมันไปได้อย่างง่ายดาย ขอให้มันไม่มีอะไรนะคะ ขอให้มันไม่มีอะไรเลยนะคะ นะ แต่คนวันอาทิตย์อย่าใจเสียนะ บางคนฐานดวงเขาดีก็ไม่ได้เป็นทุกคนนะคะนะ ต่อไปคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์นะ มีไพ่ถ้วยนะคะ แล้วก็7ดาบนะคะ แล้วก็ 7ถ้วยนะคะ8ถ้วยทานโทษนะคะก็คือคนวันจันทร์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้มีโชคมีลาภดีนะคะหรือว่าบางคนก็มีความรักดีๆได้ความรักดีๆมานะคะมันออกไพ่ตัวเดิมอีกแล้วนะคะใช่ไหมเมื่อวานนี้ออกเป็นตัว7ดาบหรือเปล่า อาจมีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะนะ หรือการขนส่งนะคะ import export ต่างๆระวังลืมของบอกให้นะคะต้องรอบคอบนะคะ คนวันจันทร์ระวังลืมนะคะระวังลืมของมันจะสูญหายนะคะนะอาจมีเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะบางคนต้อง โยกย้ายเรื่องของการงานก็ได้นะคุณอาจจะต้องไปทำงานแทนใครอะไรบางอย่างด้วยนะคะนะหรือบางคนต้องเดินทาง เพื่อที่จะไปทำ mission บางอย่างมันทำให้เกิดการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลง position อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะนะบางคนก็ย้ายเลยอ่ะ เปลี่ยนแปลงเลยอ่ะนะคะ นะคะ แต่ดิฉันว่าดีอ่ะเพราะว่าเจ้าชะตาได้ไพ่ดีนะคะเป็นหนึ่งถ้วยโตๆอย่างเงี้ยนะคะย้ายน่าจะไปดีอ่ะน่าจะไปในทิศทางที่ดีนะคะนะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ เนี่ยมันย้ายอีกแล้วคุณดูดิเห็นไหมมันจะต้องเขาบอกว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้มันทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะนะTemperance นะคะมันจะมีการเขาเรียกว่ามันเป็นการถ่ายเทพลังงานบางอย่างนะคะหลังจากที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนี้แล้วเนี่ยการโยกย้ายใดๆนี่ถ้าคุณ เอาอย่างนี้ถ้าคุณอยู่เฉยๆแล้วคุณไม่ได้ย้ายอ่ะ ดิฉันแนะนำให้คุณลองเปลี่ยน อะไรบางอย่าง ในที่ทำงานก็ได้นะ เปลี่ยนการหันหน้าโต๊ะก็ได้นะถ้าสมมติมันบางที่เขาที่ออฟฟิศเขาให้คุณ manage ได้นะ หรือว่าเปลี่ยนจัดโต๊ะใหม่ก็ได้ของบนโต๊ะคุณนะลองเปลี่ยนมุมดูนะคะมันจะแก้เคล็ดแล้วมันจะดีขึ้น นะคะบางคนเปลี่ยนที่บ้านก็ได้นะเปลี่ยนมุมนอนเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอ่ะทำอะไรก็ได้ให้มันเป็นพลังงานที่เกิดการเปลี่ยนแปลงมันจะได้แก้เคล็ดไปเลยนะคะอันนี้แนะนำนะคะให้มันเป็นไปตามนี้เลยแล้วมันจะดีขึ้นหลังจากนี้มันจะดีขึ้นค่ะนะคะพอเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะดีขึ้นนะคะ หันมุมหันอะไรอย่างเงี้ยให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงให้มันเกิดพลังงานใหม่ขึ้นมานะคะลองทำดูนะคะเพราะว่าไพ่มันออกมาอย่างนี้จริงๆนะลองดูนะแล้วไพ่เจ้าชะตามันดีมากเป็นหนึ่งถ้วยโตๆนะคะเป็น Ace of Cups นะคะ นะคะตามนั้นแหละนะไม่แย่หรอกค่ะดีค่ะนะคะ ต่อไป คนวัน อังคารนะคะ3ใบนะวันอังคาร10ไม้เท้า แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ และ7ถ้วยนะคะ เขาบอกว่าคนวันอังคาร10ไม้เท้านี่ก็กรำงานนะในวันที่21นี้นะคะงานยังหนักยังเยอะยังเหนื่อยอยู่นะ ในวันที่22ทานโทษวันที่22นี้นะงานเหนื่อยงานเยอะอยู่นะคะ ก็ทำได้อะตัวคุณเนี่ยลุยอยู่แล้วนะคะสู้ตายนะคะเอาไหวเอาอยู่นะคะดีซะด้วยนะคะเพราะว่า10ไม้เท้าเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่ามันสำเร็จนะคะแล้วก็มีเด็กถือเหรียญมาให้อย่างนี้ก็มีคนมาเอาเงินมาให้แหละนะมีโชคมีลาภนะคะแล้วก็มีเรื่องของ7ถ้วยก็คือคิดเยอะนิดนึงช่วงนี้นะคิดฟุ้งซ่านนะคะคิดไปคิดมาคิดนู่นนั่นนี่แต่ไม่ได้ทำนะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ เรื่องการงานมีความมั่นคงดีนะคะถ้าสมมติคิดเรื่องงานก็ไม่ต้องคิดมากนะคะคุณมาถูกทางแล้วเท่านั้นเองนะคะ ต่อไป นะคะไปต่อที่คนวันพุธบ้างนะคะ คนวันพุธนะคะ ขอ3ใบคนวันพุธก็ยังออกมาเป็น เด็กถือไม้เท้านะคะ ราชินีนะคะ สุดท้าย คิงเหรียญเป็นไงโอ้คนวันพุธปังปังเนาะ <laughs> นะคะเพราะว่าคนวันพุธนะทำงานดีทำงานเด่นนะช่วงนี้หรือบางคนเนี่ยกำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหมคะนะเขาบอกว่าดีแหละนะความอุดมสมบูรณ์การงานหรือว่าความเป็นอยู่การกินอะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าแพรพรรณทุกอย่างดีอุดมสมบูรณ์ดีนะคะนะแถมมีคิงเหรียญบางคนก็จะมีคนเอาตังมาให้นะคะหรือว่าบางคนเนี่ยนะคะได้ผู้ใหญ่ใจดีอุปถัมภ์นะคะหรือบางคนเนี่ยนะคะรอคอยเงินหรือว่าการลงทุนหรือว่าเครดิตแบงก์กู้หนี้ยืมสินจากผู้ที่มีทุนทรัพย์มากๆเนี่ย ก็จะได้รับการช่วยเหลือนะคะนะก็คือว่ารอเงินจะได้เงินนะคะประมาณนั้นนะคุณสุภาพสตรีระวังตั้งครรภ์เด้อระวังอ้วนขึ้นนะคะ ให้ทักพิเศษนี่ไงเงินเงินเงินนะคะมีโชคมีลาภการเงินดีนะคะ ตามนั้นเลยไพ่มันดีไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ ต่อไป คนวันพฤหัสบ้างนะคะ คนวันพฤหัส3ไม้เท้านะคะ คิงคัพนะคะ และ2ไม้เท้า คนวันพฤหัสจะไปไหนคะนะวางแผนจะออกเดินทางนะคะ เนาะเขียนแผนทำทริปจองตั๋วเครื่องบินกันแล้วนะคะนะโอไมครอนยังไม่หายเลยจะไปไหนกันนะคะก็เนี่ยค่ะ3ไม้เท้าถ้าเป็นมองเป็นเรื่องการงานเนี่ยคุณ คุณเตรียมแล้วคุณเตรียมแบบว่าคุณเตรียมจ้ำออกไปแล้วนะคะหมายความว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะที่สามารถทำให้กิจการการงานของคุณเนี่ยเจริญก้าวหน้าเป็นผลในเชิงบวกนะคะคุณการมีการวางแผนเตรียมตัวแล้วนะคะบางคนเนี่ยต้องการที่จะออกไปข้างนอกนะคะออกไปดีลงานออกไปพบลูกค้าออกไปนู่นนั่นนี่ได้นะคะนะ แล้วก็บางคนเนี่ย วางแผนหรือว่ามี step การเดินทางเนี่ยไปยังต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะบางคนก็รอสัญญาณบางอย่างอยู่นะคะนะทุกอย่างเป็นเรื่องดีและมีความมั่นคงมากขึ้นค่ะนะคะรวมถึงคน support นะคะก็ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะคะนะเพราะมีราชาถ้วยเนี่ยนะคะอาจจะมีคน support ช่วยเหลือหรือให้กำลังใจอยู่นะคะนะซึ่งเป็นคนที่ มีความมั่นคงแล้วก็จริงใจกับเราด้วยนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง มี The Sun อีกว้าวปังอ่ะวันที่22นี้ทำอะไรได้ทำเลยนะครับคุณเป็นวันที่คุณโอเคมากๆนะคะแล้วก็มีเรื่องของ ความปังจาก The Sun ด้วยนะคะ ไพ่ทักเตือนเป็น The Sun ทักไพ่เตือนว่าดีเลยค่ะนะคะแสงสว่างมาส่องแล้วทำอะไรทำเลยอยากออกออกเลยเดินทางวันนี้ได้ทำเลยนะคะหรือจะไปไหนที่คุณวางแผนไว้นั่นแหละตามแผนเลยค่ะนะคะไม่ใช่วันนี้ก็วันไหนก็แล้วแต่ที่คุณกำหนดเดินทางไปเลยดีทุกอย่างนะคะนะรวมทั้งบุตรบริวารอาจให้โชคลาภด้วยนะคะ ต่อไปไปต่อที่คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์มี10ถ้วยมาเลย ดีใจ คิงเหรียญอีก เซ และ In Love ไหมคะ <laughs> นะคะมี The Lover ด้วยนะคะเขาบอกคนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวมีความสุขอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ Happy Ending ไพ่10ถ้วยคือไพ่ Happy Ending นะคะนะหรือบางคนเนี่ยที่เขาไม่ได้มีครอบครัวอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยได้ไพ่ใบนี้ก็ไม่ต้องคิดว่าอย่ามาหลอกฉันอะไรอย่างนี้นะเขาก็หมายความว่าคุณเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะมีความสุขความสำเร็จใดๆเกิดขึ้นกับชีวิตดีนะคะนะเป็นชีวิตที่ ไม่ได้ทุกข์ร้อนนะคะนะในช่วงนี้นะคะในช่วงวันที่22นี้นะคะนะแถมยังมีคิงเหรียญเข้ามาอย่างนี้นะคะอาจจะรับทรัพย์รับโชคด้วยซ้ำไปนะคะนะหรือมีคนมาคอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะนะหรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความมั่นคงมั่งคั่งในระดับหนึ่งนะคะแถมยังนะคะอาจจะมีการเริ่มต้นกิจการงานใดใหม่ๆนะคะนะอาจจะเปิดบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะไปชวนเพื่อนมาหุ้นกันเธอเราขายลูกชิ้นกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะนะหรือบางคนนะคะมีเวลาใช้ มีการใช้เวลากับคู่ครองคนรัก เป็นพิเศษนะคะช่วงนี้ in love นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะนะคะ เขาบอกว่า การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆของคุณเนี่ยขอให้คุณหาข้อมูลให้ดีนะคะนะเรียนรู้ให้มากนะคะอย่าทำไปแบบไม่มีความรู้เด็ดขาดนะคะต้องหาข้อมูลให้ดีเรียนรู้เพิ่มเติมให้มากเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะลงทุนเนี่ยนะคะถ้าไพ่ใบนี้ออกปุ๊บเนี่ยเขาอยากให้คุณมีความรู้มากมากขึ้นอีกมากขึ้นอีกมากขึ้นมากมากมากกว่านี้มากกว่าที่มีอยู่ตอนนี้นะคะให้ไปหาความรู้มาซะนะคะหรืออีกในหนึ่งนะไพ่ทักเตือนบอกว่า เขาบอกว่าไงอ่ะ เขาบอกว่าทุกปัญหาเนี่ยคุณแก้ไขได้ด้วยตัวเองเสมอค่ะเพราะว่าคุณเนี่ยฉลาดมากนะคะเป็นปราชญ์นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณคิดว่าคุณมีปัญหาเนี่ยให้คุณใจเย็นๆนะคะตั้งสติแล้วหาข้อมูลนะคะแล้วคุณจะคิดออกนะคะว่าควรไปยังไงต่อเสมอเลยนะคะเขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่งนั่นเองนะ ต่อไปไปต่อที่คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์3ใบนะคะ คนเสาร์มี3เหรียญนะเอามาจากไหนคะ <laughs> อ้าวมี9ถ้วยปวดเอา9ดาปวดหัวซะแล้ว สุดท้ายเป็น6ถ้วยนะคะเขาบอกคนวันเสาร์นะคะมีเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะมีเรื่องของ บางคนก็ได้เงินนะเพราะ3เหรียญนะคะมันเป็นเรื่องของการเงินกำไรต่างๆนะคะมีเงินเข้าเป๋านะคะบางคนก็เป็น connection มีการ ได้เจอพูดคุยกับคนที่อยากเจออยากคุยบางคนก็มีคนแบบว่าอนุมัติโปรเจกต์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยให้ได้เซ็นสัญญาให้ได้เซ็นสัญญากันนะคะได้ทำเอกสารเดินเอกสารกันนะคะนะเป็นเรื่องดีๆนะคะตัวเจ้าชะตาได้3เหรียญนี่ก็ แช่มแหละวันนี้นะ <laughs> ชุ่มชื่นแช่มใจแต่ก็ยังไม่วายคิดกังวลหรือว่ามีอาการป่วยไม่สบายปวดหัวไมเกรนความดันขึ้นนะคะนะแล้วก็มีเรื่องของการดูแลบริวารนะคะกันเป็นอย่างดีบางคนก็พบรักพบเจอกับคนถูกใจที่มันต่างวัยกันบางคนได้กลับบ้านบางคนได้ เจอกับคนที่จากมาจากที่เดียวกันนะคะในองค์กรเดียวกันนะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ ไพ่บอกระวังปวดหัวระวังป่วยไม่สบายจริง ระวังปวดหัวปวดเนื้อปวดตัวระวังป่วยค่ะนะคะแต่เรื่องอื่นดีการเงินดีการดูแลกันดีนะคะอย่างอื่นดีหมดเรื่องเพื่อนฝูงบริวารดีหมดนะคะระวังเรื่องของความเจ็บป่วยนะคะถ้าสมมติว่าเครียดก็คือคิดมาก ระวังเรื่องกังวลกับเรื่องปวดหัวปวดเนื้อปวดตัวไม่สบาย เตรียมยาพาราไว้เลย <laughs> นะคะตามนั้นนะคะ จบแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนนะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ